สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาให้ดูต้นกระบองเพชรนะครับ เอามาจาก นางงามนะครับ นางงามข้างบ้านนะครับ ต้นกระบองเพชรพวกเนี้ยครับ อันนี้มีเป็นต้นที่เขาใส่มาแล้วเขาไม่ได้ดูมันก็เลยหักนะครับ หมายถึงที่หักก็คือดอกไม้นะครับ มันชื่อไอ้ต้นพวกนี้ชื่อว่าไอเนี่ยที่มีดอกไม้เนี่ย เรียกว่าต้น ดอกบานวันพรุ่งนี้ พอกลางวันมันจะบานนะครับ แต่กลางคืนมันจะหุบนะครับ
แสดงว่าเป็นบาร์
ไม่ใช่กระดอนี่คือ
มันปิดแล้วก็เปิดได้นะครับ ตรงใบอะนะครับ ส่วนต้นนี้มอเตอร์ ไอ้ต้นหุบไอ้อะไรกระต่ายเนี่ยมอเตอร์โอ้ย หนามมันแทงเจ็บเลยครับ แล้วก็มีต้นพริกด้วยนะครับ
กระต่ายเล็กกระต่ายเล็ก
กระต่ายเล็กเนี่ยจะให้ดูนี่นะครับสองคู่เป็นคู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็มีเหมือนพริกเลยนะครับใบเขานะ จะเหมือนพริกเลย
เดี๋ยวหูกระต่ายหักอย่าไปพิงอย่าไปพิง
โอ้มองไม่เห็น อันนี้เหมือนพริกเลยนะครับ เห็นไหม ไอ ตอนแรกมอเตอร์เห็นว่าไอ้พวกเนี้ยมันดูแบบว่าสวยดีนะ แต่ว่าใบมันก็มีวันหล่นนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ไอ้ที่แหกเนี่ย ไอ้ต้นเปิดวันพรุ่งไอ้ต้นบานวันพรุ่งนี้คือแหกเลยนะครับ ดูแหกเลย โดนอะไรก็ไม่รู้ต่ออะไรก็ไม่รู้ทับนะครับเห็นไหม ส่วนไอ้ต้นนี้ก็หลุดหมดเลยนะครับ พวกไอ้ต้นที่ดอกชิโร่ชิเดะพวกนี้ก็คือต้นที่แบบว่าเป็นพวก ต้น ดอกบานวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ต้นดอกบานวันพรุ่งนี้ครับจะสวยนิดหน่อยนะ เห็นไหมมันสวยมากเลยครับ ส่วนอันนี้เหมือนหน้าคนเลยนะคะ ดอกไม้อะ เนี่ยเหมือนหน้าคนเลยครับ เป็นหัวกลมๆมีตาสองข้างมีปากนะครับโอ้ ปากก็จะเป็นเล็กๆตรงนี้ครับ เห็นไหม มีขนแน่ ขนคือแบบเหมือนพวกขน สัตว์นะครับ
ฉันรู้ว่าเราทำได้
อันนี้ก็เหมือนมะพร้าวเลยนะครับ อันเนี้ย แล้วก็มีดอกด้วยนะครับ ดอกมันจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนปลาดาวเลยอะ คิดดูดีๆก็เหมือนปลาดาวนะครับ โอเค นะคะเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอะไรอะใช่หูกระต่ายไปก็ไม่รู้นะครับ แต่มีรูด้วย มีรูอ่ะ อันนี้ก็เป็นต้นคล้ายๆโควิดนะคะ ดูด นะคะ บ๊ายบายเลยครับ โอเคครับ โอ้